ไป อ้าวตอนนี้เรา ได้มาถึง สถานที่ทางประวัติศาสตร์ ที่เราถูกหลงลืม คือดอนเจดีย์ ไม่ใช่เจดอนเจดีย์ที่สุพรรณบุรีนะครับเพราะว่า เขาได้พิสูจน์มาแล้วว่าณดอนเจดีย์นี้เป็นสถานที่ที่ ทำยุทธหัตถี สมัยของพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชนะที่ทำ ประลองยุทธหัตถีด้วยกัน เดี๋ยวว่าไปเอาหลักฐานเขาว่า เอา แล้วก็เอาเครื่องอะไรต่างๆเอาไปสร้างที่สุพรรณบุรี ลักษณะของภูมิประเทศแถวๆนี้มันน่าจะเป็น ลาน ประลองยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมากกว่า แต่ว่า ยังไงแล้ว เขาก็เชื่อกันมาแล้วว่าอยู่ที่สุพรรณบุรีเขาเลยไม่อยากจะคัดค้าน แต่โดยความ สถานที่สภาวะโดยสถานที่เป็นที่ราบโล่งกว้างโล่ง นานมันน่าจะเป็นสถานที่ที่ว่าเหมาะแก่การ ประลองก็เรียก ประลอง สงครามกัน ยกทัพ เลยกัน ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างหนึ่ง เห็นไก่เพียบไก่พระนเรศวรนี่เอง เราจะเดินวิ่งรถไปรอบบริเวณก่อนแล้วก็จะลงมาสถานที่ วิ่งวิ่งรถรอบก่อน เดี๋ยวเราจะลง เชื่อมชมสถานที่ว่ามันจะกว้างขนาดไหน <coughs> เออใช้ได้ใช้ได้ เหมาะธรรมชาติ อ้าว ไปได้ปะเนี่ยได้ได้ โอ้ หาที่จอดรถแล้วมั้ง จัดงานด้วยเขาเนี่ย อืมเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราวนกันรอบก่อนใจเย็น ขอสำรวจสถานที่ก่อนพื้นที่ก่อน แล้วเราก็จะมาจอดรถที่แถวนี้แหละจอดรถที่เราพักได้ โอเค จอดโน้นดีกว่าต้นไม้ต้นไม้เนี่ยจะได้ที่ เรียบร้อย ผ่านมาสองครั้ง แต่เราไม่ได้บันทึกการ เดินทาง ให้กับ ไว้เป็นเผื่อใครสนใจจะมานั่นเอง ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี นะครับเราจะลงลงแล้วสำรวจทางหน่อย โอ้โห นะครับ ใช้ได้ได้สถานที่ใช้ได้ร่มรื่น อันนี้ทางประวัติศาสตร์ นี่แหละ เราได้ เข้าใจกันมานานว่าที่สุพรรณบุรี เป็นสถานที่ ประลองศึกยุทธ ศึกยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเอง แต่สถานที่ของการ ก่อสร้าง ดูภูมิประเทศแล้วมันไม่เหมาะแก่การที่จะเอาตั้งกองทัพมาสู้กันเลย แต่เขาได้พิสูจน์แล้ว ลงความเห็นนะแต่ว่า ในเมื่อเขาคิดตกลงไว้แล้วตรงนี้เป็นดอนเจดีย์แล้วก็เลยไม่อยากจะคัดค้านกันแล้วมั้งครับประวัติศาสตร์ แต่สถานที่นี้กำลังเริ่มรู้จักเริ่มเข้าใจกัน อะไรเราขึ้นไปบนอาคารก่อน โอ้โห ไก่เพียบเลย <laughs> ไก่เพียบเลย โอ้โห สุดยอดเลย ทำไปมาแล้วครับ นี่ ราชคต ราช พระชานุสรณ์ โอ้โหกระดูกช้าง อืม ประวัติศาสตร์ สถานที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ในพระนเรศวรมหาราชแห่งอยุธยา ชมชัย ส่วนสุพรรณหนึ่งร้อยสามสิบห้า เมื่อวันที่สิบแปดมกราคมสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้ทำจุดจุดธรรมหัตถี ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนั้น กรุงศรีอยุธยาได้มีอิสรภาพตลอดมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปี พุทธศักราชสองพันสามร้อยสิบ ความแตก ความสามัคคีของสยามกรุงศรีอยุธยาจึงเสียแก่พม่า อีกครั้ง พระเจดีย์ยุทธหัตถีนี้ ก็ถูกทิ้งร้างตราบถึงต้นมาอ๋อ ไม่ได้อ่านนะใครอ่านก็อ่านเองนะครับ ผมจะลงช้าๆให้ สองพันห้าร้อยสิบหก เนื้อยาสังวร สิบหก อืม โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ นางมณีจันทร์ สนม โอ้ อะไรส่วน องค์ดำ เอ๊ะ อะไรวะ ตัวดำ สุพรรณกัลยา พระพี่นาง เออ สุดยอด อ้าว เสียงดวงไงล่ะ
เสี่ยงดวงจ้า
ฮะ จะได้เรื่องเหรอ
ได้เลยค่ะ
ฮะ <laughs> เออ
เสี่ยงห้าใบสามใบสองใบ
เออ อากาศร้อนมากๆ
เวลาตกก็ตกทุกวัน
อืม
เวลาไม่ตกก็เงียบไปเลย
โอ้ต้นไม้ร่มรื่นอยู่ แต่ว่าแดดร้อน
ลมไม่พัดเนี่ย
อืม
ลมพัดมันก็สดชื่นดีนี่ต้นไม้มันเยอะ
โอ้เดี๋ยวดอกเดินเที่ยวดูหน่อยรอบๆสถานที่ อืม สวยงามสวยงาม สถานที่ได้ได้
เจอข้างบนเลยจ้า
พระนเรศวร
มีพวงมาลัย
ประกาศอิสรภาพ จากตองอู
อืม
โอ้พระนางมณีจันทร์ เหงา เหงาเพราะแสง ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก่อน โอ้โหนี่ครับ มาสถานที่นี้มันก็เหมือนกับว่า ดอนเจดีย์นั้นมันอาจจะเป็นที่ เขาเชื่อกันแล้วนะอาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่คนเยอะกว่า แต่ตรงนี้ก็ได้รับการบูรณะ สร้างขึ้นมาใหม่ สถานที่สวยงาม เหมาะแก่การเดินมาเล่นมาเที่ยวตอนเย็นก็มาออกกำลังพักผ่อนได้สบาย ใช้ได้ครับใช้ได้ เดี๋ยวเราไปดูเจดีย์ เล็กๆ โอ้ไก่เพียบเลย ไก่ เราบูชาพระนเรศวรก็ต้องเอาไก่เนี่ยถวาย อธิษฐาน อืมอืม <laughs> ไก่สีเงิน ไก่สีทอง ร้อนแท้เอาร่มก่อน ร้อนจริงๆ โอ้โห เจดีย์ เนี่ยได้รับการบูรณะ บูรณะขึ้นมา ไปซื้อสถานที่นี้ทุ่งนาของชาวบ้าน และเราก็จัดให้ไปเป็น สวน นี่เจดีย์ ที่ ไม่ไม่ไม่ใหญ่เหมือนในที่ ดอนเจดีย์ ที่สุพรรณบุรี ช้างเพียบเลย
แล้วก็เอางวงมาพันกัน แล้วก็เอาพระนเรศวรกับพระมหาราชาไว้
นี่
ขี่คอช้างนะแม่
โอ้โห
รู้
ก็รู้เก่งด้วยอธิบายอย่างดีเลย <laughs> เออ เด็กเยาวชน เป็นเจดีย์ที่เขาบูรณะขึ้นมา เราระลึกถึงสมัยประวัติศาสตร์พระมหากษัตริย์ต่างๆต่อสู้ เพื่อ ความเป็น ไทย <coughs> ไม่ไปเป็นทาสของใคร นับว่านับว่าเป็น สิ่งที่ อนุชนคนรุ่นหลังต้อง จดจำว่า เราเป็นชาติไทยทุกวันนี้ ถ้าได้ผู้นำที่ดี ก็จะทำให้เรา คงยืนหยัดเป็นเอกราชอยู่ได้ ประเทศไทยเราก็ถือว่าในบริเวณย่านนี้ก็ ไม่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของตะวันตกเลย แต่สมัยอยุธยาแล้วอาจจะเคยเป็นขึ้นเมืองขึ้นของพม่าตอนบุเรงนองมายึด พอพระนเรศวรโตมา ก็ประกาศอิสรภาพ จากท่านบุเรงนองเสียชีวิตนั่นเอง แล้วก็ต่อสู้ จนเอาชนะ พม่าก็ไม่มาสามารถลุกรานเราอีกได้เป็นร้อยกว่าปี แต่ด้วยความ สามัคคีของเราไม่เป็น เสียความสามัคคีคือ แย่งอำนาจกันเอง ได้เสียแก่พม่าอีกรอบหนึ่ง ตอนตะเบงเซเบตี้ นี่แล้วเราต้องจดจำถึงความว่าเรา ความไม่รักใคร่ปกครองสามัคคีขึ้นมาแล้ว ครับ ถ้าทุกวันนี้ประเทศไทยเราก็ ทะเลาะเบาะแว้งขาดความสมัครสมานสามัคคี ทั้งแย่งความเป็นใหญ่ในอำนาจบ้านเมือง ปกครอง แล้วก็กลัวว่าวันหน้า เราอาจจะเสีย สูญสิ้นความเป็นชาติ ความเป็นไทยขึ้นมา ความเป็นไทยความเป็นชาตินี้ ทำให้ บรรพบุรุษเราได้ ต่อสู้ ด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยชีวิตมาเท่าไหร่ตักตายทับถมกันมา แต่คนโบราณปัจจุบันนี้ ไม่ระลึกถึงเลย พูดแล้วมันน่าอานาถอดโสนะครับ ปวดร้อนเหลือเกินอารมณ์กันครับ ที่ดีวิตาที ใกล้ๆดีแล้วก็ใกล้ๆค่อยถ่ายทีนึง แต่ ธรรมชาติร่มรื่นดี แต่ว่า ร้อนซะเหลือเกิน เดินเริ่มครับถ้าใกล้เขาถ่ายจะดี พระนเรศวร ทรงช้างศึก ไม่ใช่ช้างกันกล้วยนะ <laughs> ลืมชื่อช้างที่พระนเรศวรท่าน ทรงออกศึก ถ้าใครรู้ก็เลยบอกกันแล้วกันผมลืมครับ ร้อนเหนื่อยจริง ร้อนกายไม่ทันร้อนใจแต่เขามาถึงแล้วภูมิใจ เห็นความ พยายาม เห็นความเสียสละ ของบรรพบุรุษแล้ว สึกปลาบปลื้มยินดีครับ ในความที่ท่าน เสียสละเพื่อลูกหลานข้างหน้า ให้เราได้ ร้องเพลงชาติอย่างภาคภูมิใจ ประเทศไทยเอาไปใช่ <laughs> เลยเรื่องแล้ว ร้องเพลงชาติอย่างภาคภูมิใจ เราผ่านพรมยุคสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี ผ่านกรุงเทพ ผ่านการ ต่อสู้ เสียเลือดเสียเนื้อ แต่เด็กคนสมัยนี้ จะได้รู้ซึ้งถึง หรือเปล่าว่า บรรพบุรุษนั้นเรา สร้างประเทศสร้างชาติบ้านเมืองเท่าไหร่ บูรพะบูรพะมหากษัตริย์เรา อุตส่าห์ โอ้โหแดดร้อนครับ โอ้มาข้างหลังเนี่ย ข้างหน้าอยู่นู่น ขึ้นมาขึ้นมา มาแล้วกัน โอ้บริเวณรอบๆสวยงามสวยงาม นี่แหละครับใครเข้ามาก็นี่ มาได้เลย ที่ ตำบลดอนเจดีย์อำเภอ พนมทวนนะถ้าไม่จำไม่ผิดนะ ผมไม่ได้โดรนมายิงมาบินให้ดู เจดีย์ อนุสาวรีย์ อารมณ์บินดูคงจะดูนี่มาช่วงนี้ก็มันบ่ายโมงโอ้โหร้อนเปรี้ยงเลย ร้อนเปรี้ยงเลย เสียท่าผมไม่ได้รถมาจอดนี่ผมโดนจอดที่นู่นอีก ผมไม่รู้สถานที่นี่เอง <laughs> ไปจอดสักไกลเดินมาเดี๋ยวได้เดินสำรวจสถานที่ โอ้โหร้อน เป็นกรรม ร้อนที่หาย นี่โอ้โหนี่ สวยงามสวยงาม ผมเชื่อจากวันทั้งหมดเรา พระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อิติอิตังเอหิเทว ตาหิมหา เตโช นรปูชิโตโสรโสปัสยา ทิปติ นะเลโสจะมหาราชาเมตตาจะกโรติมหาลพังจะ ทาโสถีพระวันตุเม ยอดยอด หาที่บรรยากาศ ไม่ได้เหมือนกำลังก่อสร้างไว้เลย ถือว่าผมมาผิดทางครับ โอ้โห สวยงามครับพระนเรศวร ซูมดูหน่อยเปิด โอ้ย ผมได้แค่นี้ครับ ใครมาก็มาเที่ยวได้เลย เขามีงานประจำปีหรือเปล่าเนอะผมไม่รู้นะครับแต่ว่าใครมาก็ต้องประทับใจแน่ แต่มาตอนนี้ก็ต้องร้อนนะระวังหน่อย หาที่รอบคอบ โอเคครับ โอ้ร้อน ขอแวะพักก่อน หลบข้างสมุน โอ้มีลานประรำพิธีนี่เอง โอ้เรามาจอดรถผิดที่ครับแต่ว่าไม่เป็นไร แล้วเราสำรวจสถานที่นี่เอง อืมเดี๋ยวเราจะ ลองรถสำรวจสถานที่อีกรอบนึงค่อยกลับ เออ สวยงาม อลังการประทับใจ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้ สร้างชาติ ดำรงผู้แผ่นดินให้แก่ลูกหลาน เพราะความรักความสมัครสมานสามัคคีเอง ทำให้คนเราประเทศเราเรา ได้ เป็นที่เชิดหน้าชูตา ของ ในโลกนี้เอง ในย่านนี้ ไม่ว่าเป็น ยิ่งใหญ่อย่างจีน พม่า ลาวเขมร เวียดนามตกเป็นอาณานิคมทั้งหมด มีแต่ประเทศไทยเราเนี่ย หาวิธีเล็ดลอดออกจากอาณานิคมเขาได้ครับต้องสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะความเฉลียวฉลาดของบรรพบุรุษของเรา ทำให้เรา ยืดอกอย่างภูมิใจนั่นเอง แต่ว่าประเทศทุกปัจจุบันปัจจุบันนี้มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกัน ยังตั้งนายกยังไม่ได้เลย เลือกตั้งมาเกือบสองสามเดือนแล้วยังไม่ตั้งนายกไม่ได้อีก คงจะไม่ทำให้ประเทศชาติเราล่มสลายล่ม เหมือนประเทศอื่นนะครับ ก็ฝากความเตือนใจให้แก่ คนทั้งหลาย ที่ได้ดูเรียกว่า พุทธภามหากษัตริย์เราหรือบรรพบุรุษเรานักรบต่างๆ อุตส่าห์ เอาชีวิตตัวเองเขาแลกเพื่อเป็นให้ความเป็นไทยดั้งเดิมอยู่ได้ ให้กลับมารักใคร่สามัคคีกันอย่างเก่าเพื่อ ประเทศไทยความเป็นไทยเราดำรง คู่อยู่คู่กับโลกนี้ต่อไปนะครับผมกันนี้ก่อนละครับ แดนยุทธหัตถี ดอนเจดีย์โอ้สวยงามสวยงาม ต้นไม้ร่มรื่นครับ แต่ว่า พื้นดินมันร้อนแล้วอุนะทำให้ ลมร้อนไปหมดเลย ถ้ามาช่วงเย็นคงจะดีครับช่วงนี้คงจะร้อนไม่ไหวอ่ะ การฝันสรรสถานที่ต้นไม้ยังน้อยอ่ะ แต่ก็เหมาะกับการพามาช่วงเย็นๆมากกว่า เออ เราจะวนรถดูสักรอบครับแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้ว
เดินมา ร้อนมาก เออ
โอ้ เราจะเดินดูวนเป็นรอบครับ อนุสถานอนุสรณ์สถาน ดอนเจดีย์ แดนยุทธหัตถี โอ้นู่น ทางขวามือ ช้าง ไม่ใช่ช้างก้านกล้วยนะ <laughs> เอาไปเลยเดี๋ยววนไป โอ้ไปได้ใช้ได้ ใครมาก็ เดินทางมา จะได้มา ไหว้ รำลึกถึงบุพกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของเราคือ พระนเรศวรมหาราชนั่นเองที่อุตส่าห์ ต่อสู้ และบำรุงปู่ย่าตายายทั้งหลายทั้งเสียเลือดเสียเนื้อเท่าไหร่นะต้องล้มตาย หลับขับไล่อริราชศัตรูออกจากไป เดี๋ยวเดี๋ยวโค้งวนวน
วนเลยวนดูเลย
วน วนดูให้ สถานที่ ได้อยู่ได้อยู่ ขวามือได้ไหม เออ โอ้โห ที่เห็นเยอะๆครับคือไก่ครับ ไก่ ชนกับพระนเรศวรของคู่กัน เลี้ยวขวาไม่มีไม่ทางไปต่อไหมไม่มีแล้ว หมด จอดแค่นี้แล้วมั้งเดี๋ยวไปจอดที่นู่น
ไม่มีแล้ว
จะรอที่ลงถ่ายนะ ระยะไกลข้างหน้า ไม่ต้องดับเครื่องเดี๋ยวจะแป๊บเดียว จอดที่นี่ลองดูดูก่อนดูก่อน
ไกลๆนิดนึง
เดี๋ยวเอาไกลหน่อย เออที่จอดรถของพิการ นี่ดาวหน่อยแป๊บนึงถ่ายดู ไม่ลง กลับแล้ว เอา เรามาถ่ายมุม โอ้ มุมนี้สวยที่ก็มาทางหลัง อนุสรณ์สถาน สมเด็จ พระนเรศวรมหาราช โอ้ สุดยอดครับ เออเฮ้ย ใช้ได้เลย สวยงามสวยงาม น่าประทับใจ สวยงามครับพระนเรศวร ซูมดูหน่อยปึ๊ด โอ้ย ผมได้แค่นี้ครับ ใครมาก็มาเที่ยวได้เลย เขามีงานประจำปีหรือเปล่าเนอะผมไม่รู้นะครับแต่ว่าใครมาก็ต้องประทับใจแน่ แต่มาตอนนี้ก็ต้องร้อนนะระวังหน่อย หาที่รอบคอบ โอเคครับ